สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ LAN กันทุกคนนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว นะครับ เราก็มา สอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ LAN กันต่อเลยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับวิดีโอที่ 2 นะครับ ที่ผมจะมาสอนในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ LAN กันนะครับโอเคไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป เริ่มกันเลยสิ่งแรกที่คุณจะทำอะไรก็คือนะครับ เปิดที่ SQL Server นี้ขึ้นมานะครับถ้าใครไม่มีนะครับมาที่ Start จากนั้น All Program นะครับ แล้วก็คลิกขวา Search to Desktop เลยนะครับเอามาอยู่ Desktop เลยเพราะว่าเราจะใช้บ่อยๆนะครับ โอเคบอกก่อนนะครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่าง VMware นะครับเป็น Windows จำลองที่ผมจำลองขึ้นมานะครับใครจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ LAN จะต้อง จำลองนะครับเพราะว่าเราจะใช้ SQL 2005 กัน สิ่งแรกที่คุณจะทำเลยก็คือคุณคลิกมันขึ้นมาเพื่อสร้าง Database นะครับจากนั้นล็อกคุณใส่เป็น SA นะครับคุณคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วลงอันล่าง ล็อกคุณใส่เป็น SA Password เป็น Password ที่คุณตั้งไว้ในคลิปแรกนะครับเหมือนคลิปแรกที่ผมสอน คุณ Connect เลย สิ่งแรกที่เราจะทำกันก็คือสร้าง Database นะครับสร้างยังไง นะครับคุณก็สร้างตามนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Ran Game 1นะครับ Ran Game 1 P ใช่ไหม คุณก็คลิกขวาที่ Database New นะครับ ก็ Ran Game 1คลิก 1 ครั้ง มาตรงนี้ p ขีด data นะครับ กด add ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง Ran Game 1 s ขีด data นะครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อทำการโอเคกดโอเคเสร็จแล้วจากนั้นคลิกขวาขึ้นมา ต่อไปอะไร Ran log Ran shop แล้วก็ Ran user ใช่ไหม คุณก็ใส่ไปเลย Ran log กดโอเค Ran shop Ran shop กดโอเคจากนั้นกด new Ran user Ran user กดโอเค ครับเมื่อคุณสร้างเสร็จ database เรียบร้อยจากนั้นให้คุณคลิกแล้วกด stop ก่อนนะครับเราจะเอา database ของเรา นั้นไปทับ กันนะครับ ให้คุณมาที่ Start My Computer Drive C Program File Microsoft SQL Server นะครับ มาที่นี่เลย แล้วก็มาที่ Data นะครับ จากนั้นคุณก็มาที่ เซิร์ฟเวอร์ของที่คุณดาวน์โหลดไปนะครับ ที่คุณดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ไป จากนั้นมาที่ Database นะครับ คุณ Copy ทั้งหมดนะครับ มาใส่ทับนะครับ กด Yes to all คือทับทั้งหมด โอเคนะครับ ทับทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถูกต้อง ไม่มีอันใดอันอื่นเกินเข้ามานะครับ จากนั้นคุณปิดไป ปิดไปนะครับ แล้วก็มาที่ MySQL เหมือนเดิม จากนั้นคลิกขวากด Start นะครับ เมื่อเปิด Start แล้วจะเป็นสีเขียวกด Reset 1 ครั้งแล้วครับ แล้วก็ปิดไป แล้วเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง พิมพ์รหัสนะครับ 1 2 3 4 5 6 ของคุณก็พิมพ์รหัสของคุณไปนะครับ จากนั้นสิ่งที่จะทำมาคือกด Reset อีกครั้งหนึ่งโอเค ก็เสร็จขั้นตอนการสร้าง Database เรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงต่อ EP นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าผมจะให้ไปเช็คก่อนนะครับ ว่าไปเพิ่มในไอ้นี่ยัง ก็มาที่ Start นะครับ Control Panel นะครับ แล้วก็มาที่ Admin เครื่องมือนะครับ จากนั้นมาที่ ODBC นะครับ เราจะมาลองดูกันก่อนว่าที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นี้มันเข้าหรือไม่นะครับ พิมพ์ไปก่อนนะครับ จากนั้นคุณก็คลิกมาปิดอันนี้ก่อนนะครับ คุณก็คลิกที่นี่ แล้วก็ Copy ชื่อ Server Name ของคุณมานะครับ จากนั้นคุณก็ใส่ไว้ที่นี่ แล้วกด next แล้วกดอันล่างนะครับ พิมพ์ SA แล้วกด 1 2 3 4 6 รหัสของคุณนะครับ กด next ไปเลย จากนั้นกดที่นี่ปุ๊บมันดูมันขึ้นไหม มันไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นทำไร ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ SQL Server อีกครั้งหนึ่ง ลองดูใหม่ ดูซิมันขึ้นไหมไม่ขึ้นก็กด reset อย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆนะครับ กดอันแรก reset พับไป ลองมาเริ่มดูใหม่นะครับ กด add คลิกเข้าไป กด next ดูซิมันขึ้นไหมเท่านี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับ Ran Game 1 Ran Lock Ran Shop Ran User นะครับ โอเค EP นี้ผมจะสอนเพียงแค่เพิ่ม Database นะครับ แล้วก็ให้มันติดในนี้เท่านั้น ส่วน EP ต่อไป EP ที่ 3 นะครับ ผมจะมาสอนในเรื่องของการเพิ่ม ODBC กันนะครับ ก็ EP นี้ก็เพิ่ม Database สำเร็จเรียบร้อย ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ผมก็ขอตัดคลิปวิดีโอ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ผมสโลแกนก็คือสอนให้เข้าใจปฏิบัติได้ใช้ได้จริงนะครับ ก็ไม่อยากสอนให้มันยืดเยื้อ ปนกันนะครับ จะทำให้ท่านมือใหม่ งงนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดโฆษณากดอะไร <laughs> ก็แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆต่อนะครับ เพื่อนๆจะได้เปิดเซิร์ฟเวอร์กันเป็น จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างคนเปิดเซิร์ฟเวอร์กัน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ โชคดีนะครับ บ๊ายบาย